สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ ซึ่งก็เป็น ศูนย์พักคอยและส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ศูนย์พักคอยแห่งหนึ่งนะครับ ศูนย์พักคอยระดับตำบลนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าจากที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ เป็น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะเจ้าหน้าที่ที่ คอยอยู่เพื่อ สังเกตอาการของผู้ป่วยแล้วก็รับข้าวแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วย โควิด -19 นั้นจะมี สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่นะครับ ก็จะประมาณ 110 กว่าคนนะครับ114 110 กว่าคน แล้วก็คาดว่าวันนี้จะมีผู้ป่วยที่จะเข้ามาใหม่อีกประมาณ 4-5 คนเหมือนกันนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันก็จะมี ผู้ป่วยที่ เข้า อยู่ไม่น้อยกว่า 3-4 คนนะครับ หรือบางวันนะครับที่จะเยอะๆก็จะประมาณ 7-8 คนได้นะครับ ซึ่งก็ สถานการณ์หรือว่า สถานการณ์ของ การเกิดโรคระบาดก็กำลังเกิดโรคระบาดอยู่นะครับ มันยังไม่ ยับยั้งได้หรือว่ายังไม่หยุดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ได้นะครับ และสำหรับผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่ใน ศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 60 กว่ารายนะครับ60 กว่าคน แล้วก็ที่ไปรักษาอยู่ตามบ้านนะครับ ซึ่งก็จะคือ Home Isolation นะครับ อันนี้ก็จะประมาณอีก 10 กว่ารายนะครับ ซึ่งก็ประมาณอยู่ 70 กว่ารายนะครับ ที่กำลังรักษาอยู่ ในความดูแลของศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับ และก็ผู้ป่วยที่หายไปแล้วนะครับที่หายป่วยกลับบ้านนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ หายป่วยกลับบ้านนั้นก็ ประมาณ 130 กว่ารายแล้วนะครับที่รักษาหายป่วยกลับบ้านก็ 130 กว่ารายก็ ถือว่าเป็นยอดผู้ป่วยที่ เยอะแล้วก็รักษาหายกลับเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องแสดงความยินดีกับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามายังศูนย์พักคอยแล้วก็ รักษาจนหาย เอาละครับมากลับมาต่อกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีการผิดจังหวะไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ก็อากาศก็ดีนะครับ เอาละครับบรรยากาศรอบๆของศูนย์พักคอยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งภายในนี้ก็จะเป็นศูนย์พักคอยนะครับ แล้วก็จะมีผู้ป่วย ที่มาพักรักษาตัวอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะ ดูแลแล้วก็ควบคุมผ่านมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งผ่านกล้องวงจรปิดที่เมื่อสักครู่ที่ได้ถ่ายให้ดูกันนะครับวันนี้นะครับก็จะมีหมอกนะครับ มีหมอกลงมา เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งบริเวณนี้จะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไปอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกก็จะ มองเห็นชัดได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของภายในศูนย์พักคอยนะครับ ซึ่งก็จะมีการผ้าสแลนไว้นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ ถ่ายเทอากาศจากข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ โอเคครับแล้วด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น บริเวณด้านหน้าที่จะเข้ายังศูนย์พักคอยนะครับวันนี้ก็หมอกก็ลงเต็มแบบนี้เลยนะครับ หมอกก็จะลงเต็มแบบนี้นะครับ ข้างด้านหลัง สายหมอกนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับด้านหลังสายหมอกก็จะเป็นหมู่บ้าน แต่ทีนี้หมอกก็จะลงมาปกคลุมแบบนี้หมดนะครับทีนี้ก็ จะเห็นว่า เป็นหมอกขาวๆแบบนี้หมดนะครับ บริเวณด้านหลังทางโน้นนะครับที่เห็นขาวๆทางโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันครับ แต่ทีนี้ก็วันนี้หมอกก็ลงเต็มแบบนี้เลยนะครับ มีสายหมอกลงมาบรรยากาศก็ สดชื่นดีนะครับวันนี้นะครับ ก็จะให้มาดูบรรยากาศว่ามีสายหมอกลงมาแล้วนะครับที่นี่ เป็นสายแรกนะครับสายหมอกสายแรกของปีนี้กันเลย ซึ่งก็ที่นี่ก็จะเป็น หมู่บ้าน ที่อยู่กันในชุมชนนะครับ และทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์พักคอยนะครับ ที่จัดไว้เป็น ศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็จะ มีสายหมอกมีหมอกลงมานะครับก็จะ สดชื่นแล้วก็เย็นฉ่ำ กันดีกันเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น วัดนะครับเป็นวัด โอเคแล้วเราก็กลับมากันยังศูนย์พักคอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นศูนย์พักคอย เวลานี้ก็ทุกคนก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับซึ่งก็ได้แจกจ่ายข้าวให้ไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่บนศาลาแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ดูแลแล้วก็ ควบคุมแล้วก็ดูแลผู้ป่วยสังเกตอาการผู้ป่วยอีกทีหนึ่งนะครับ โดยกันจะ สังเกตผ่านมอนิเตอร์นะครับจอมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็หมอกจะลงแบบนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็จะดีนิดหน่อยนะครับ